ช่วง Beauty Secret.
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับอ๋อมสกาวใจนะคะ ในรายการเปิดโปงค่ะ และช่วงนี้ช่วง Beauty Secret วันนี้นะคะมีเคล็ดลับนะคะ ดีๆจากคอลลาเจนมาฝากด้วยนะคะ การดูแลผิวจากคอลลาเจนนี่เราจะดูแลยังไง ที่แบบว่า เอ๊ะเขาเรียกว่ายี่ห้อไหนมันดี ยี่ห้อไหนมันได้ผลเห็นประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้มีมาฝากด้วยนะคะ ด้วยสองสาวสวยนั่งอยู่ข้างอ๋อมแล้วค่ะ น้องเนสและน้องอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 คนนี้เนี่ยนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่สวยขนาดนี้อ่ะพูดตรงๆเพราะว่าแต่ก่อนตัวเองผิวกระดำกระด่างอ่ะ
โอ้ยพี่อ๋อมอ่ะ ใช่คือหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดไง และเนสเชื่อว่าเชื่อไหมพี่อ๋อมอย่างตัวเนสเองเนี่ยเนสรู้สึกว่าคนรอบตัวนะทุกคนเนี่ยมีปัญหาต่างกันอย่างบางคนเนี่ยมีปัญหาหน้าสิวบ้างแหละฝ้ากระบ้างบางคนหน้าหมอง
เออ อ่ะ อืม ค่ะ
บางคนหลุมขนกว้างบางคนหน้าแห้งเหมือนเนส
อืม อืม
และเนสบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยที่พูดมาเนสเป็นเกือบครบ
อ่ะ
พี่อ๋อมเชื่อป่ะ
เฮ้ย ทำไมปัญหาเยอะอย่างเงี้ย
คือหนูเนี่ยจริง คือหนูเคยเป็นอย่างที่พูดมาเกือบครบถ้าไม่เชื่อแล้วอยากรู้ว่าหนักขนาดไหนดูรูปเลยดีกว่า
โอ้ย ไหน
บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยตกใจตัวเอง
เหรอ
พี่อ๋อมคิดดูหนูยังกลัวตัวเองหน้าอยู่อย่างเงี้ย
อุ๊ยอาม่าป่ะเนี่ย
อุ้ยมัน
คือ แบบหนักมากอ่ะใช่พี่อ๋อมคือบาง
หนักจริง เป็นสิวด้วยใช่ไหมน่ะ
ใช่บอกเลยว่าตอนนั้นเราจะแต่งหน้าเราตกใจเฮ้ยทำไมหน้าฉันมีสิวกับผดขึ้นทั่วหน้า
เออต้องแต่งหน้าหนาเลยเนาะอืม
ทำใช่พี่อ๋อมแล้วที่สำคัญคือโบกหนายังไงเนี่ยก็กลบความเหี่ยวไม่ได้นะเพราะว่าหน้าหนูเนี่ยสังเกตรูปนี้คือหน้าแก่มาก
ไม่ได้ อ๋อ
ใต้ตาร่องน้ำหมากใช่พี่อ๋อมแล้วเราก็รู้สึกเครียดนะเพราะว่าตอนนั้นพอเราไปทำงานเนี่ยลูกค้าก็เริ่มทักแล้วเฮ้ยเนททำไมไม่เหมือนในรูปเลยหลังๆไม่ใช้งานไม่ทักไม่ว่าไม่ใช้
ดำอืม อืม โอ้ เป็นถ่ายภาพนิ่งอยู่บ้านคนเดียว
ใช่ไงแล้วงานเราเริ่มน้อยลงคนรอบตัวที่ไม่ใช่ลูกค้าก็ทักว่าเฮ้ยเนทแกไปทำอะไรมาทำไมหน้าแกเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ อืม เออ
คือโดนจนเอาเป็นว่าหนูไม่กล้าสบตาใครหลังๆอะพี่อ๋อม
มันรู้สึกไม่มั่นใจไงเออ
ใช่เพื่อนชวนไปไหนไม่อยากไปใครชวนไปกินข้าวไม่อยากไปคือรู้สึกแบบอยากเก็บตัวเพราะมันไม่มั่นใจไง
ค่ะ อ๋อ อืมนึกออก
เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้นู่นนี่ทำไงดีจนมีอยู่วันหนึ่งเรามาเจอญาติตัวเองพี่อ๋อมเป็นอาเจ้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเจ้ก็ทักเราประโยคเดียวกับคนอื่นเลยเฮ้ยเนททำไมแกหน้าเป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้
อืม อ่า ค่ะ อ๋อ ทำไมถึงเป็นหนักขนาดนี้
ใช่ แล้วเราอะตกใจเจ๊คือเราก็ทักเจ๊เดี๋ยวเจ๊อะไปทำอะไรมาเจ๊สวยขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเจ๊เคยเป็นคล้ายๆหนูเลยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเจ๊ใสอะแล้วผิวตัวเนียนซึ่งเจ๊ก็เลยบอกว่าแกต้องลองบำรุงจากภายในนะ
อ่า เออ อืม อืม เออ เออ
เจ๊บอกว่าให้เราเนี่ยลองกิน Donut callagen นะคะยี่ห้อนี้
ค่ะ เออ
ซึ่งตัวหนูเองเนี่ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ Donut callagen
ตัวนี้เหรอ
ใช่พี่อ๋อมเรา
ชงใช่ไหมเป็นชงอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะชงทานแบบนี้ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอชิมก่อนได้ป่ะ
พี่อ๋อมกลัวคาวใช่ป่ะคอลลาเจนทั่วไปคาวหนูพูดอย่างนี้เลยพี่อ๋อมชิมไปคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อว่าอร่อยจริงไหมถ้าคุณกินแล้วคาว
<laughs> ขอชิมก่อน
Donut callagen เอาเงินคืนให้เลย
เฮ้ยไม่คาวมันอร่อยอ่ะ
พูดอย่างนี้เลยพี่อ๋อมอร่อยมาก
โอ้
จริงๆรสชาติแล้วกินไปนะหนูบอกเลยว่ารสมากเพราะว่าตอนแรกที่เจแนะนำเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้ผลจริงไหม
อร่อยอ่ะ อืม อืม
แต่พี่อ๋อมคิดดูว่าคือหนูอะสภาพหน้าแบบเมื่อกี้คือหนักมากไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
ไม่มีอะไรต้องเสียละอืม
ใช่แล้วเจ๊คือหนูเคยเห็นหน้าเจ๊ตอนแย่ไงแล้วเจ๊สวยขึ้นได้หนูก็เลยไปหา
อ่ะ
Donut callagen มากินพี่อ๋อมใช่ไหมว่าหนูกินไปกินมา
อืม
เราอะดูหน้าตัวเองตอนตื่นนอนทุกวันอะเรามีความหวังเรารู้สึกเฮ้ยสิวกับผดฉันเริ่มหายเริ่มดีขึ้น
โอ้ คือมันช่วยในเรื่องของสิวและผดด้วยอ๋อ
ใช่พี่อ๋อม ซึ่งวันนี้เนี่ยได้มีรูปนะคะ หน้าสดแบบไม่แต่งหน้าเลยนะเพิ่งตื่นนอนอยู่ในชุดนอนเลยนะ
อ่ะ
คุณผู้ชมเตรียมตัวนะคะ ดูเลยว่าหน้าเนทเกิดการอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
ใสขึ้น
ใช่ คือเรารู้สึกว่า
และเรียบเนียน
สิวกับผดมันดีขึ้นและที่สำคัญคือรูขุมขนกระชับ
อ๋อ
แล้วหน้าเรากลับมาเหมือนเด็กอะพี่อ๋อม
เนี่ย เรียบเนียนเออจริงอืม
จริง ๆ อันนี้ confirm เพราะอะไร ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ เดินออกไปไหนคนทักแต่ทักต่างนะเฮ้ยเนี่ยแกไปทำอะไรมาทำไมหน้าเด็กลงทำไมหน้าใสขึ้น
อืม อ่า เออมั่นใจเนาะ
แล้วพอหนูกินไปกินมาหนูรู้สึกว่าผิวตัว
อืม
มันเนียนแล้วมันก็ใสด้วย
อืม
ค่ะ ซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยบางคนบอกเฮ้ยผิวสว่างหน้าดีขนาดนี้ มีโอกาสแนะนำคนเยอะมากแต่จริง
อ๋อ
ๆ มีหนึ่งคนที่หนูรู้สึกดีใจพี่อ๋อมคุณแม่หนู
อ๋อ เอ้
คือคุณแม่หนูเนี่ยอยู่จันทร์แล้วเวลาโทรคุยโทรศัพท์ต้องคุยทุกวันแกก็จะบ่นตลอดบ่นบ่นบ่นปวดเข่าบ่นว่าเฮ้ยแบบเข่ามันเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ย อ๋อ อ่ะ ค่ะ อายุเยอะไงเออ
ใช่ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแม่ปวดเข่าแม่ลองเอา Donut callagen ไปกินไหมเพราะว่ามันบำรุงเรื่องของข้อต่อกระดูกด้วย
คอลลาเจนมันจะเป็นส่วนช่วยในการกระดูกอะเวลาแบบกระแกรกเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่พี่อ๋อม แล้วพี่อ๋อมใช่ไหมพอหลังจากแม่หนูกินไปเนี่ยแม่กินไปกินมาแม่โทรมาบอกว่าเออเดี๋ยวเอามาตุนอีกมันดีขึ้น
เห็นไหม
ใช่ และที่สำคัญรูปที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกหนึ่งครั้งว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างพี่อ๋อมเชื่อไหมว่าแม่หนูฝ้ากระจางอะคือบางคนบอกว่าเฮ้ยอายุเกือบ70เนี่ยนะเห็นผลเหรอและที่สำคัญดูนะคะ
อืม โอ้
อย่างรูปนี้พี่อ๋อมดูด้านซ้ายดิ
หุย
คือแม่หนูเป็นคนจีนไง แกจะมีกระเป็นปื้ดเห็นไหมคะตรงหน้า
แน่นเลยอะ เออแน่น
แล้วพอดูขวามือเนี่ยจะบอกเลยว่าทุกวันนี้หนูดูหน้าแม่หน้าแม่เด็กลง
อ๋อ หายเลยอะเออ
แม่หน้าใสแล้วแม่หน้าฝ้ากระจางอะเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าแม่เราแบบดีขึ้นเยอะอะจริงๆพี่อ๋อมทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเนทด้วยแม่ที่อายุเยอะด้วยแต่วันนี้เนี่ยมีน้องอีกหนึ่งคนอายุน้อยมากพี่อ๋อมแต่เมื่อก่อนหนูบอกเลยว่าอายุ
อ๋อ อ๋อ จริง ค่ะ
20 แต่หน้าล้ำไป 30 หน้าแก่มาก
โอ้ตายแล้ว
จริงเหรอ
เด็กมากไม่คือ
นางเหรอ
ใช่ดูคือด้วยความที่ต้องบอกอันนี้นึงอย่างพี่เนสอาจจะแบบอายุเยอะแล้วเป็นแต่อิงอะค่ะ
ค่ะ เออ
เป็นตั้งแต่อายุ15แล้วคิดสภาพแบบเราเป็นวัยรุ่นอะ
อิง15มันต้องแบบสดใสอ่ะ
10 ใช่ค่ะ แต่คือกลายเป็นว่าอิงเป็นสิวเป็นกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยแล้วพี่อ๋อมคิดสภาพว่าเฮ้ยเราเรียนเฟชชี่อะเราเป็นเฟชชี่ที่แบบใครๆก็อยากหน้าใส
โห อ่า ใช่
แต่คุณผู้ชมดูสภาพหน้าของการใส่ชุดมหาวิทยาลัยที่ยิ่งกว่าคนโดนของค่ะ
เนี่ยเหรอ
คือหน้าอิงบอกกันนิดนึงนะในรูปนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะจะรู้สึกได้แบบ
เออ สิวแน่นเลยอ่ะ
แน่นมากเวลาเราล้างหน้าค่ะ
อ๋อ
คือจับไปหน้านี้มีแต่เม็ด คือเหมือนคนเป็นโรคอะไรสักอย่างอะที่เม็ดมันขึ้นมาเต็มหน้า
เออ มันไม่เนียนเรียบอ่ะอืม
ใช่แล้วคือเคยเป็นไหมคะว่า เอ๊ะ เราไม่รู้จะทำยังไง เอากระจกขึ้นมาส่อง
อืม
นั่งเรียนไปด้วย
ค่ะ
ส่องกระจกไปด้วยบีบสิวไปด้วยสนุกมาก
บีบสิวไปด้วยอ่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเพื่อนก็เดินมาตีมือ เฮ้ยอิงจะบีบทำไมบีบเดี๋ยวมันก็เป็นแผล
เออใช
เราก็บอกเฮ้ย่ไม่เป็นไรหรอกแม่งเป็นเม็ดน่าเกลียดคือเราก็เลือกที่จะอย่างนี้
เออ เออ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพว่าคิดภาพว่าเราบีบไปเรื่อยๆ บีบไปจนทั้งหน้าเรามันเยินนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าหน้าเยินของที่แบบว่ามันเป็นรอยแดงๆทางหน้าคือเป็นอย่างนี้เลยจริง
อ่า มันจะเป็นรอยแดงๆอ่ะอืม
ๆนะคะแล้วคือสภาพคิดภาพว่าเฮ้ยเรานึกอะไรก็ไม่ออกแล้วแหละ
อื ม
เอางี้ละกันแต่งหน้าคือปกติเราก็แต่งหน้าอยู่แล้ว
เออ
แต่ครั้งเนี้ยคือเราแต่งหน้าเพิ่มขึ้น
อ่ะ โบก
เพราะว่าหลาย
อืม
ๆ คนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราแต่งไม่มิดมีคนแนะนำว่าเอาคอนซีลเลอร์
อ่ะ เออ
ปิดพวกรอยดำได้ เชื่อหมดค่ะ เอาทุกอย่างกลายเป็นไปไปมามาเกิดเป็นสิวอุดตันโอ้โหคือสภาพหน้านี้คือพูดคำเดียวว่ามันแย่อะแล้วชีวิตมันพังมาก
ค่ะ ทำ เออ ก็ดูจากแววตาก็ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตฉันพังหมดแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ใช่ อะไรอย่างนี้แล้วคือแบบพอวันหนึ่งหนูมาเจอพี่เนสบอกนิดนึงว่าเจอพี่เนสนี่เหมือนแบบเราได้ชีวิตใหม่เราคืนมา
ค่ะ นางฟ้ามาโปรด
อะไรประมาณนั้นคือแกยืนอยู่เฉยๆนะ
<laughs> เออ
ยืนอยู่บนเวทีของแกอยู่เฉยๆแล้วแต่
อ่ะ
หนูพูดอยู่
เราก็เอ๊ะ
เออ
เดินอยู่ว่าเฮ้ยทำไมพี่คนนี้เราเคยเจออะแล้วแบบ
ค่ะ
เออ
แกเมื่อก่อนหน้าแบบแย่อะเอาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคือไม่อยากจะพูดว่ามันแย่ขนาดไหนนะเพราะมันก็แย่แต่ความเป็นจริงพอเรามาเจอแก
ค่ะ อันนี้รักกันจ้า
รักกันแต่คือว่าเห็นไกลๆเฮ้ยทำไมพี่เขาดูสวยจังเลยเราหนูก็ยืนรอแกนะ แล้วจำได้ว่ารอแกอยู่ครึ่งชั่วโมงเป็นผู้หญิงที่หนูยืนรอนานที่สุดในชีวิตพอแกลงมาปุ๊บหนูก็ทักอุ้ยเจ๊ทำไมเจ๊ดูสวยจังหน้าดูใสๆอะไรอย่างนี้
เออ
แกถามหนูว่าอะไรรู้ไหมน้องหน้าเป็นสิวยังไม่หายอีกเหรออุ้ยตายแล้วเหมือนเย้ยเราอะว่าเอ้ยตัวเองใสแล้วแต่เราอะกลับแย่
โอ้ยเออ อ่ะ
คือเราก็ถามเจ๊เจ๊ก็บอกว่าอะลองทานสิคอลลาเจนอะหนูก็เลยอะลองดูแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ ก็ทานตัวนี้เลย
7 ปีถูกต้องค่ะ 7 ปีเราก็สารพัดวิธีแล้ว
อ่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูความเปลี่ยนแปลงที่มันเห็นค่ะแบบชัดเจนมาก คือต้องบอกนะคะว่าแบบพอเราทานไปเรื่อยๆ
ว้า
มันจะค่อยๆเปลี่ยนอันนี้คือรูปแบบว่าเพิ่งตื่นนอนหน้าสด
ว เน็ตไอดอลอ่ะอ๋อ
อะไร <laughs> คือเราคิดสภาพว่าพอเราหน้าเราใสอะใสกว่าเมื่อก่อนแล้วเราแต่งชุดเฟรชชี่เราเหมือนแบบเด็กจริงๆอะค่ะเออหนูก็เลย่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริง
ค่ะ เออ ใช
ๆนะคะ
ต้องลองพี่อ๋อมจริงๆ
ต้องลอง
ใช่
คือหนูเชื่อว่าเวลาอย่างเนสกับอิงเนี่ยพอมันได้ความมั่นใจกลับมามันดีๆนะคือชีวิตมันเปลี่ยนจริงๆค่ะ
นี่ไงลองเลยเนี่ยลอง อืม อืม
ซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยมาโอ้ยพี่อ๋อมชิมแบบอร่อยนะ
มันอร่อยเนี่ยชิมแล้วชิมอีกเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ เอาอย่างนี้เลยพี่อ๋อมคือวันนี้เนี่ยเนสบอกเลยว่าถ้าคุณไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ Donut callagen ข้างนอกวัตสันมีขายค่ะ ร้านเพียวของบิ๊กซีมีวิลล่ามาร์เก็ตท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศมี
มี
แต่ข้างนอก 1 กล่องที่เนสถือเนี่ย 2,500 2,500 พี่อ๋อม
เท่าไหร่เท่าไหร่ เหรอ
2,500 บาท แต่วันนี้นะคะเราจะจัดเป็นแพ็คใหญ่อย่างนี้เลยพี่อ๋อม
อ๋อ สามกล่อง
3 กล่องใหญ่จากราคาเต็มนะ
น่ะ
7,500 บาท แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะลดในรายการนี้เหลือ 3,000 บาทจริงๆ
โอ้โห
จาก 7,500 เหลือ 3,000 น่ะ
เฮ้ย
ลดมาก แต่ยังไม่พอพี่อ๋อม
อันนี้มันโปรแน่นมาก
คือหนูบอกเลยพี่อ๋อมอาจจะตกใจแต่พี่อ๋อมต้องตกใจกว่านี้แน่
อะไร
เพราะว่าวันนี้นะคะเพียงแค่คุณกด 2 เบอร์ด่วนค่ะ 1577 02290 0999 กดเตรียมไว้เลยเพราะว่าหนูมีมา
กด
30 สายเท่านั้นนะ
เนาะ
วันนี้เนี่ยเราบอกเลยนะคะว่าเรามาฉลองยอดขายเดือนละ 25 ล้านซึ่งถ้าคุณโทรทันในรายการนี้นะ
อืม
คุณจะได้ฟรีอีก 2 กล่องใหญ่แบบนี้ค่ะพี่อ๋อม นี่เลยโอ้โห
แบบนี้เลยเหรอคะโอ้โห
เฮ้ย
เป็นรถไฟสายยาวนะคะ
ไม่เราจ่ายเงินเท่าไหร่
3,000 ได้หมดเนี่ยพี่อ๋อมดู
ไอ้
6 ชิ้นเนี่ย คือคุณได้ Donut callagen นะคะ ไซส์ใหญ่ 5 กล่อง แล้วคุณได้ตัวนี้อีสออยน้ำมันสกัดเย็น 5 ชนิดบำรุงร่างกายอีก 1 กล่อง ซึ่งถ้าหารแล้วเนี่ยพี่อ๋อมคิดดูประมาณไม่ถึง 500ประมาณ 500 อ่ะกล่องละ
หลักร้อยอ่ะเออ
500 อ่ะรีบกดด่วนเลยนะคะ
เออ
1577 แล้วก็ 022900999 บอกนิดนึงเซตนี้ข้างนอกเนี่ย
อืม
14,000 นะราคาเต็มแต่ในรายการวันนี้นะคะ
อ่ะ อืม
เหลือเพียงแค่ 3,000 บาท 30 สายเท่านั้นซึ่งในวันนี้พี่อ๋อมพูดอย่างนี้
โห
ถ้าคุณกิน Donut callagen เนี่ยหน้าไม่ใสขึ้น ผิวไม่ดีขึ้นไม่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงฝ้ากระไม่จางเอาเงินคืนไปเลย
ค่ะ โห
พูดอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกโหยพี่อ๋อมรีบเลยนะคะ เพราะว่าอย่างของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าที่ย้ำนะคะ
ค่ะ
อยากจะให้ได้โปรโมชั่นพิเศษจริงๆอ่ะ
ใช่เพราะว่าตัวเองก็ซื้อแบบว่าราคาเต็มมาแล้วตอนแรกใช่ไหม
เนาะ ใช่นี่ไงกล่องละ 2,500 ไงพี่อ๋อม
เออ 30 สาย
30 สายเท่านั้นนะคะ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ 3 กล่องใหญ่จาก 7,500 เหลือ 3,000 ยังไม่พอคุณจะได้นี่เลย
โอ้ โน่น
อีก 2 กล่องใหญ่ฟรีอีสออยบำรุงร่างกายฟรี ซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่เนสบอกไปข้างนอกพี่อ๋อมจ่าย 14,000อ่ะ
อืม อืม
14,000 อ่ะ เหลือ 3,000 เท่านั้นฝากเบอร์ด้วยนะคะ 1577 และ 022900999 นะคะ ส่งฟรีแล้วก็อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่เห็นผลเอาเงินคืนได้เลยค่ะ
เห็นผลแน่นอนเพราะว่าเห็นจาก
แค่ 30 สายเนาะ
30 สายนะเพราะว่าตอนนี้นี่โทรกันมาละ
ค่ะ โห
แล้วก็เหลือยังไม่กี่สายแล้วด้วยเนาะนี่โอ้โหกระจ่างใสนี่เนียนเนี่ยจับแล้วแบบลื่นๆเลยอ่ะ
ใช่รีบค่ะ ใช่ จริงๆค่ะ อยู่ดี
วันนี้ขอบคุณน้องเนสนะคะแล้วก็น้องอิงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รีบโทรนะคะ1577ค่ะผิวกระจ่างใสทั่วเรือนร่างแน่นอนค่ะแต่วันนี้นะคะโหยเวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามการวิเคราะห์ลึกทุกประเด็นร้อนนะคะกับคุณอาสันติเสวตวิมลและคุณเอวราพรได้ทุกวันกับรายการเปิดโปงเปิดทุกอย่างที่ปิดอยู่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเขาอยากได้บ้างอ่ะเพราะว่ากินแล้ว